สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตี๊ฟ ตระกูลมวย Channel ครับอยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่ที่10ของรายการครับ เป็น2คู่สุดท้ายพิเศษครับเป็นการชกระหว่างไสวใจร้ายครับ นักมวยทางด้านมุมแดงกับปุ้มเจนเซ่นครับนักชกจากรายการกันละครั้งหนึ่งไฟครับวันนี้มีโอกาส มาชกที่เวทีมวยราชดำเนินเป็นครั้งที่2ครับ นี่ครับ นาสวายใจร้ายครับไม่ต้องพูดถึงครับว่าโอ้ จังหวะนี้ครับแม่เกี่ยวได้แล้วก็เตะตัดขาล่างล้มลงไปเลยครับ โอ้จังหวะนี้โดนถีบทำลายจังหวะ ความเป็นมวยนี่นะสวายดูเป็นรองเล็กน้อยแต่ว่า รูปร่างช่วงชกส่วนหนาความใหญ่ดูได้เปรียบพอสมควรครับ แข้งขวาปุ้ม จังหวะนี้ครับ เกี่ยวล่างล้มลงไปเป็นครั้งที่2ครับ กำหนดชก3ยกครับ3นาทีพัก4นาที3ยกรู้ผลครับ จับนะเสียบเข่าซ้ายปุ่มขวางหน้ายัดเข่าขวามายัดเข่าซ้ายเกี่ยวได้ ถีบเหยียบเข่าซ้ายอีกทีครับเสียบเข่าขวาพยายามจะบิดจะหักล้มลงไปครับ ขยับเตะโอ้ยเตะขาเจาะยางครับจังหวะนี้ครับ ต่อยหมัด 1-2 เสียบเข่าซ้ายโอ้ย เสียบเข่าขวาครับโอ้โห หนักแรงทั้งสิ้นครับ ทั้งเข่าซ้ายเข่าขวาของทั้งคู่ ดูว่าใครจะเป็นลมก่อนกันครับ ขยับเดินต่อเนื่องครับนาสวายนี่ไฟนี้เก็บตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอเบญจมาศจันทบุรีนู่นแหละครับ นี่ครับ นี่ครับเตะขาเจาะยาง ฮุกขวาต่อยหมัด 1-2 แข้งขวาพี่ปุ้มมาเกี่ยวได้โอ้โห เตะตัดลูกนี้ครับโอ้โหล้มทั้งยืนครับ ขยับโยกเข้าไป นี่ครับจิ้มหมัดขวา ขาเจาะยางฮุกต่อยหมัด 1-2 เสียบโอ้ยแข้งซ้ายเสียบเข่าซ้ายโอ้โหแต่ละดอก หนักแรงทั้งสิ้นครับ ตั้งกำแพงไว้ครับเกี่ยวเอาล้มลงไปจนได้ครับจังหวะสุดท้ายของ นาสวายใจร้าย20 วิสุดท้ายของยกแรกครับ
น้ำใคร
ดูว่าใครจะหมดก่อนกัน แพ้ชนะนี่ได้ใจทั้งคู่แล้วครับดูครับการออกอาวุธ นี่เสียบเข่าขวาจิ้มมาซ้ายหมดยกครับโอ้ สุดมันครับ เนี่ยบนเวทียกที่2ครับคู่สุดท้ายง่วงๆเจอแบบนี้ก็ ง่วงไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ครับต้องหายง่วงทันทีแล้วครับมาให้เห็นรูปร่างเรือนร่างสรีระหน่อยครับ
ยกที่ 2 round two
นี่ครับยกที่ 2 มาดูบนเวทียกที่2เกมจะจบแบบไหนจบอย่างไรครับแข้งซ้ายปุ้มเจนเซ่น นี่ครับตั้งรับจังหวะ2แล้วดูเลย นี่ครับแข้งขวาขยับมาแข้งซ้าย เอาละครับแข้งขวาอุ้ยมาทางซ้ายทางขวาครับปุ้ม โอ้โห <laughs> จังหวะนี้ครับโยกจังหวะโดดลวดเต้นพอดีครับเจอเตะตัดล่าง ล้มทั้งยืนครับ จับในได้ต่อยหมัด 1-2 เสียบเข่าซ้าย ยัดเข่าขวา โอ้โหมวยอาชีพบางคู่นี่ยังอายครับคู่นี้ชกกัน สุดมันจริงๆครับ ขยับโยกเข้าไปครับหาเหลี่ยมมาจังหวะ แข้งขวาน้าสวายจิ้มหมัดซ้ายปุ้มจับในได้เสียบเข่าซ้าย วงในนี่ดูได้เปรียบเสียบเข่าขวาอีกทีจับในเสียบซ้ายคืน นี่ครับโอ้โห สุดมันครับ ดูครับน้าสวายนี่50แล้วมั้งครับอายุของเขาแต่ว่าดูสภาพร่างกาย นี่เสียบเข่าขวา จับในได้พยายามจะหมุนออกข้างบินได้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ ต่างฝ่ายต่างหายใจลดต้นคอแล้วครับหืดขึ้นคอครับจับในเสียบเข่าขวาจิ้มหมัดขวาครับสวายเสียบเข่าขวาอุ้ย มาแยบหมัดหน้ากระแทกจิ้มเสียบเข่าขวาครับโอ้โหแล้วดูดิ จับในได้จิ้มหมัดซ้ายเสียบเข่าขวา พยายามจะต่อยหมัดครับน้าสวายนี่ครับลำตัวอัดเข้าไป นี่ครับต่างฝ่ายต่างจะเป็นลมโอ้ยล็อตดูเลยนะเอ้ยล็อตดูดิเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ชกกันโคตรมันครับ นี่เตะเจาะยางเสียบเข่าขวา เจาะยางครับเสียบเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายดันดันดันแล้วดันจิ้มหมัดขวาดันออกครับเตะขาเจาะยางเสียบเข่าขวาโอ้ เสียบเข่าซ้ายโอ้โห เตรียมตัวมาไม่ดีซ้อมมาไม่ถึงนี่ลงไปนอนกองแน่นอนครับแต่ว่าน้าสวายยังยืนอยู่ได้ครับ ลมออกหูออกทางรูขุมขนหมดแล้วครับคู่นี้โยกเข้าไป เตะขาแข้งขวามา30 วิสุดท้ายของยกที่2ขยับโยก โอ้ย ก้มลงไปโดนเข่าครับโอ้โหน้าสวัย
20 วิครับอย่าหยุดครับ ไม่ต้องหายใจครับลุยกันต่อครับตีเข้าไปครับ
โอ้โห สุดมันครับ โอ้โห ยับครับคู่นี้ แข้งขวาคนละทีครับหมดยกที่2ครับ หมดยกครับโอ้โหเดี๋ยวพักให้น้ำก่อนครับเสียงตบมือลั่นครับคู่นี้ชกกัน
ยกสุดท้าย
ยกที่3ยกสุดท้ายครับมาดูว่า3นาทีที่เหลือใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ มีฉีดยา50,000 บาทให้กับน้าสวัยครับ แข้งขวาครับซ้าย ขวามาซ้ายเกี่ยวได้ เกี่ยวลูกนี้จะเอาลงแต่ว่ากรรมการเข้ามาเบรกไว้ก่อนครับ นี่ครับเตะขาต่อยหมัด 1-2 เสียบเข้าขวา ไอ้จังหวะนี้ บิดไปหน่อยครับ เอา โดนหักเททิ้งครับแม่ได้ลุ้นครับยังพอได้ลุ้นครับนาสวัยฉีดยา 50,000 บาท ออกฤทธิ์หรือไม่ครับยาที่เหลือขยับโยก ปุ่มเจนเซ่นพยายามจะหนีวางแข้งขวาครับนาสวัยใจร้าย ขึ้นคอเสียบเข่าซ้าย โอ้โหจิ้มหมัดขวาจิ้มขวาแล้วเสียบเข่าขวาโอ้โห เตะขาเสียบเข่าขวาเสียบเข่าซ้าย จับขวาง เสียบซ้าย เตะขาครับลูกนี้ โอ้โคตรมันครับ
พี่ไม่ให้เพราะอะไรเดี๋ยวพี่มีแบตแล้วเดี๋ยวพี่โทรหาพี่
นี่ครับ ปุ่มเจนเซ่นครับไปซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนครับบิดกระตุกโอ้ บิดกระตุกหักลูกนี้ครับแม่ ได้ลุ้นเหมือนกันครับนะสวยใจร้ายครับอีกนาทีนึงครับนาทีสุดท้าย ต่างฝ่ายต่างมั่นใจเลยครับมา
เขาแบบเต้นให้หักค่าตัวนะครับ หักค่าตัวนะฮะ
ดูครับว่าใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ไม่ต่อ ไฟที่แล้วพี่ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่
เราเจ็บตัว เสื้อ มาแล้วอีกอันนึงอ่ะ ไม่ใช่789อ่ะ ครับ
เมื่อกี้ไม่ได้ไลฟ์หรอ
นี่ครับเดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจ น็อตเก็บเนี่ย หมดยกสุดท้ายครับโอ้เดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการ การรวบรวมใบคะแนนนะครับแล้วก็หันไปชูมือให้ปุ้มเจนเซ่นครับเฉือนจะคะแนนสวยใจร้ายไปแบบสุดมัน
ผลการแข่งขันปุ้มเจนเซ่นนักมวยฝ่าย